สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ มาพ้อกับเซียนบอยเมืองศรีภูมิอีกเช่นเคย นะครับก็บ่ได้อยู่หม้องใดครับพี่น้องครับก็อยู่ในแปลงมันคือเก่า นะครับ นี่ครับบรรยากาศหกหก นะครับบรรยากาศหกหก ครับก็เดี๋ยวเรามาเบิ่ง นะครับ อ่าหัวมันนะครับว่ามัน สิมีหัวมีหยังบ่สำหรับมันอายุเจ็ดเดือน นะครับ ก็ นี่แหละครับลักษณะต้น นะครับ ส่วนสายพันธุ์บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้สายพันธุ์เนาะครับพี่น้องครับก็ พันธุ์ใดดีก็ปลูกต่อนะครับ อันใดบ่ดีเราก็ตัดทิ้งนะครับ ก็บ่ได้ เน้นเรื่องสายพันธุ์นะครับว่าแต่ละพันธุ์มีชื่อว่าหยังแหน่นะครับ อาศัยว่าสังเกตแล้วมัน มันดีนะครับ ปลูกต่อครับนะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวลองมาเบิ่ง ต้นนี้นะครับ นี่ครับก็ ลำต้นก็ถือว่า ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วมืออยู่ครับลำต้น นะครับ ขอตาที่นะครับ ขอตาที่ นะนะครับลักษณะของต้นเขา นะครับ ต้นนี้ก็มาแตกงามครับพี่น้องครับ แตกงาม ส่วนอีกกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งนี้หน่อยนะครับ หน่อยนะครับกิ่งนี้กิ่งหน่อย มานะครับกับขอตาที่กันครับพี่น้องครับกับแตกงาม นะครับ เดี๋ยวเราลอง เราลองขุดตรงนี้เบิ้ง นะครับ ว่าจะมีหัวมีหยังบ่นะครับ นี่ครับพื้นดินข้างล่าง นะครับพื้นดินข้างล่างก็แห้งครับพี่น้องครับ ดินแห้งบ่ฮู้ว่าสิขุด ออกได้บ่นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องเดี๋ยว ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ อดใจรอแป๊บหนึ่ง ครับพี่น้องครับเราก็ขุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหัวนำกันครับพี่น้องครับนี่ครับ ถ้าเบิ่งนะครับ เบิ่งรอบๆตรงนี้นะครับก็ ถือว่าบ่ดกนะครับพี่น้อง นะครับ เห็นบ่น้อครับพี่น้องครับ ถ้าเหลียวเบิ่งนะครับก็บ่ดกนะครับ ก็บ่ค่อยดกนะครับพี่น้องครับสำหรับมันต้นนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าพอใจก็คือขนาดนะครับ ขนาดของหัวนะครับสำหรับมันอายุเจ็ดเดือนนะครับสำหรับมันอายุเจ็ดเดือนหัวขนาดนี้ก็โอเคครับพี่น้องครับ แต่ต้นนี้บ่ดกนะครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ดก แต่ว่าได้ความใหญ่มาทดแทนนะครับก็ถือว่าดีครับพี่น้องครับก็บ่น่าจะเกินสิบหัวครับพี่น้องครับ อ่า นับได้ประมาณเก้าหัวนะครับ นับได้ประมาณเก้าหัว นี่ครับ ส่วนลำต้นนะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับ ขอตาที่ครับ ขอตาที่แตกกิ่งนะครับ การสีม่วงนะครับ การสีแดงๆม่วงๆนะครับสำหรับสายพันธุ์ก็บ่แน่ใจนะครับว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะครับ ส่วนมากผมก็บ่ได้เน้นชื่อสายพันธุ์นะครับก็อาศัยว่าต้นใดนะครับ มันดีเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับต้นใดบ่ดีเราก็ตัดทิ้งนะครับเป็นการคัดสายพันธุ์ในตัวเลยครับนะครับ เป็นการคัดนะครับคัดต้นพันธุ์นะครับ พี่น้องบ่แม่นคัดสายพันธุ์ เป็นการคัดต้นพันธุ์ในตัวเลยนะครับ พี่น้องครับ ถ้าสิให้ผสมเกสรใหม่นะครับ หรือว่าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใหม่เนี่ยอันนี้เฮ็ดบ่เป็นนะครับ พี่น้องครับเราก็อาศัยว่าต้นใดมันดีนะครับ สังเกตเอานะครับของเจ้าของต้นใดมันดีเราก็เก็บไว้นะครับอ่าต้นใดดีก็เก็บไว้ครับพี่น้องครับเราก็ได้เห็นนะครับว่าต้นนี้มันดีนะครับเราก็สิเก็บไว้นะครับ ในเรื่องของมันเด่นเรื่องหัวใหญ่นะครับต้นนี้นะครับก็สิเก็บเฮ็ดต้นพันธุ์ต่อนะครับ พี่น้องครับ ครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับเดี๋ยวไว้พบพ้อกับอ่าเซียนบอยเมืองศรีภูมิอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้องครับก็ขอบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่อ่าเข้ามารับชมนะครับในช่องนี้ครับ ครับก็มื้อนี้ก็สวัสดีครับ